สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้โอก็จะมารีวิวแผ่นมาร์กนะคะ ที่โอรีวิวไป โอก็จะมาแยกประเภทให้ให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ตัวนี้เป็นสารสกัดจากมะนาว ตัวนี้ให้ความกระจ่างใสนะคะ มีแบบธรรมดากับแบบ สามดี นะคะ แล้วก็จากส้มนะคะ ส่วนที่ให้ความชุ่มชื่นก็จะมีมะเขือเทศ สตรอเบอรี่ แล้วก็แตงกวานะคะ อันเนี้ยที่โอรีวิวไปแล้ว ตัวนี้เป็นของแบรนด์อิสกีนะคะ เป็นที่รู้จักนะคะ ทุกคนหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะแพ็กเกจก็จะสวยงามแบบเนี้ย ในกล่องก็จะบรรจุ สิบ แผ่นทุกกล่องนะคะ
จะเป็นติด
มีเยอะนี่ค่ะ แพ็กเกจจะสวยหรูแบบนี้เลย อันนี้เป็นส้มนะคะ ข้างในก็จะมีแบบเนี้ย
เออพอดีเบอร์นี้หนูรันออกไปจากเครื่องคอมอะค่ะ
ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ตามตามดูคลิปที่โอลงรีวิวไว้นะคะว่าสรรพคุณแล้วก็แต่ละแผ่นนะคะ